สวัสดีค่ะ ฟายเองนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเผยเคล็ดลับของการที่แป้งพับอ่ะ มันแตกแบบนี้ทุกคน แป้งพับมันแตกแบบนี้นะ อุ้ยร่วงร่วง เราจะทำยังไงให้มันกลับคืนมาอยู่ในสภาพเดิมนะ เพิ่งซื้อมาไม่ได้ไม่กี่วันเองนะ แล้วแบบคือแมวมันทำตก ฟ้าก็ไม่รู้จะว่ายังไงเหมือนกัน มี cotton bud นะคะ มีแอลกอฮอล์ แล้วก็มีแป้งพับ แล้วก็มีช้อนนะ แต่ฟ้าไม่ใช้ถ้วยนะ เดี๋ยวฟ้าจะบดบนนี้ เพราะว่าพอถ้วยเดี๋ยวกลัวนะ เพราะว่าเราใช้กินนู่นกินนี่ โอเค เรามาบด เรามาบดแป้งกันก่อนนะคะ บดไปเลยนะคะ บดให้มันละเอียดไปเลยค่ะ หลายคนจะสงสัยว่า เฮ้ย ทำไมพี่ฟ้าใส่ชุดนอนมาถ่ายคลิปเนี่ย พี่เพิ่งตื่นนะคะ แมวพอดีว่าตื่นเช้ามาแล้วแมวก็ทำแป้งพับตกลงมาเลย สองวันติดแล้วนะทุกคนคือโกรธมากนะ ผู้หญิงอะเข้าใจอารมณ์นี้ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ นี่ไงตัวป่วนมาแล้ว ผลงานใครเอ่ย ผลงานใคร ใครเป็นคนทำนะ น่าจะได้แล้วมั้งคะนะ มือสั่น มันอาจจะไม่ได้กลับเท่าเดิมนะคะทุกคน เพราะว่าคือมันหกไปเยอะมาก ทำให้มันเรียบๆก่อน นั่งนิ่งๆค่ะ จะดูนั่งนิ่งๆนะคะ โอเค และหลังจากนั้นนะคะ สเปรย์เลยค่ะ ฉีดมันเข้าไป เดี๋ยวเรา ระวังเข้าตานะคะ แมวขยับไปนิดค่ะ ระวังเข้าตาตัวเองนะคะ มันน่าจะไม่เสมอขอบอยู่แล้วแหละ เราน่าจะต้องใช้ ใช้ตัวนี้นะ นี่นะคะ หลังจากฉีดสเปรย์เข้าไปแล้ว ก็พับนี่เลยค่ะ เอ้ย เอาฟองน้ำนี่เลยค่ะ ซับไปเลย เดี๋ยวมันจะระเหยหมดเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าแบบ เฮ้ย มันเป็นแอลกอฮอล์แล้วมันจะนู้นจะนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเราเอามันไปตากกัน ฉีดอีกสักรอบนะ โอเค มันอาจจะดูสกปรกนะคะ ที่ขอบๆ เดี๋ยวเราจะมาแต่งมันกัน มันน่าจะใช้ได้แหละ เช็ดช่วยเช็ดได้เลยนะ เดี๋ยวมันก็จะมากลับใหม่วิ่งเหมือนเดิม โอเค เห็นไหม มันเล่นอีกแล้ว น่าโดนดุไหมทุกคน ทุกคนว่ามันน่าโดนดุหรือเปล่า ได้ยินเสียงไหม แมวกำลังเล่นอยู่ โอเค เราค่อยมาลองดูอีกสักรอบนึงนะคะ ว่ามันจะเห็นผลมากไหม มันจะแบบ มันจะกลับมาเรียบเสมอกันเลยหรือเปล่า โอเคค่ะ เอาไปตากแดดกัน
A few moments later.
ทุกคนได้แล้วนะคะ นี่ มันอาจจะไม่ได้เรียบเหมือนกับตอนที่เราแรกซื้อมานะ แต่มันก็ใช้ได้นะคะว่า โอเค เห็นไหม ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมา มา ลองใช้กัน อุ้ย มันยังร่วง มันยังเป็นนั้นอยู่ อุ้ย มันนั้นไปหรือเปล่า มันใช้ได้นะคะทุกคน เพราะว่าพอเนี้ยเราไปตากใช่ไหม มันก็จะระเหยหมดเลย มันจะระเหยออกหมดเลยนะคะ มันอาจจะดูไม่ได้แบบเหมือนใหม่มากแต่ยังไงมันก็ใช้ได้นะคะ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันดูนะ No sponsor นะคะ แต่ชอบมากแป้งตัวนี้ โอเค วันนี้ภารกิจของเราก็สำเร็จนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งกันด้วยนะคะ ลากันไปก่อนนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย